นกยูงเนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้องอู้ยมื้อนี้พามาเบิ่งแกงมาเบิ่งเฮ็ดด้วยค่ะเฮ็ดเฮ็ดเก็บบ้านบ้านเฮานี่ล่ะ
เฮ็ดก็ละออกเฮ็ดนกยูง
นี่
มีแต่เฮ็ดเผิงกับเฮ็ดนกยูง
นี่โอ้ยเฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงขานกยูงนี่ค่ะพี่น้องอืมดอกจุ่มๆกำลังงามกำลังเป็นตะแกงเป็นตะหยำแซ่บ
เขาแป้งหัวเพิ่นได้หลายแล้วไป
คือบ่เอาดอกใหญ่ๆ
โอ้ยนี่เด้ออันนี้อันนี้เฮ็ดละโงกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
บักเตี้ยบักเตี้ยจอด
อันนั้นมาดอกใหญ่ๆนะเออนั่นละเออ
นี่ นี่โอ้ยเบิ่งนี่เฮ็ดเฮ็ดเพิงขานกยูงนะคะพี่น้องเด้อนี่ มาเบิ่งน้ำกันเลยค่ะ โอ้ยนี่เบิ่งย่างมาได้ย่างได้สิบโลนี่ล่ะประมาณสิบโลนี่ล่ะสิบโลนี่บ่แม่นเฮ็ดเด้ย่างย่างย่างสิบโล เออ คนย่างสิบโล
อืมไม่
เฮ็ดนี่ว่างเครื่องโล
นานแล้วเนี่ย ยา
ล่างล่างออกมาแล้วสิว่างว่างเครื่องโลนี่ค่ะ
แม่บอกว่าไป ไป
พี่น้องเด้อมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
ไปบังคับเครื่องมันอยู่
แล้วงานหรอบ่
นี่เด้อ
ไกลๆเอื้อ
อีหยังล่ะอีหยัง
อ่า
บ่ได้ไป
ฝนตกบ่ได้
โอ้เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกนี่กินแซ่บเด้อค่ะยำหวานอร่อยๆ นี่เฮ็ดเฮ็ดเผิงขานกยุงนะคะ มีแต่จุ่มจุ่มงามๆเลยค่ะ
รถบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เลยไปนำเขาอืม
นี่ว่าดมึงพี่น้องเบิ่ง
เห็นเขามาจนบักโอกับบักอันเออ
งามงาม
แล้วเขาไปใกล้เนาะ
นี่กำลังกำลังสิ
ไป
อันนี้ดำ
ล้างเด้อค่ะพี่น้อง
ใกล้
เป็นหลัง
เออกำลังสิล้าง
อันนี้เป็นลำดับดับ
เออเฮ็ดเผิงขี้ทาน
ในโลกพี่น้อง
นี่เด้อค่ะเด้อค่ะจ้าสำสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งค่ะเบิ่งตอนสดเด้อค่ะสดหอนๆแซ่บไปกันค่ะ
ห้องดา